สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำหัวข้อนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ในช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกนะคะ 3 กล้องเหมือนเดิมนะคะ เด็กที่ 1 เด็กที่ 2 เด็กที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ แล้วก็ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ทำ time stamp ให้นกด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคำติชมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับหัวข้อที่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 1-3 เดือนนี้ วันนี้หวังว่ากองไพ่จะไม่สลับนะ โอเค เลือกกองที่ 1 ก่อนอะเริ่มจากกองที่ 1 อันนี้กองที่ 2 นี่กองที่ 3 นะ โอเค กองที่ 1 มาดูกันหน่อย ในช่วง 1-3 เดือนนี้ เด็กที่ 1 จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ขอดูตัวคุณก่อนว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของคุณดีกว่านะ 5 ถ้วยนะคะ สำหรับเด็กที่ เดี๋ยวขอดูภาพชัดไหม ขอปรับหน่อยนะคะ ชัดไหมเอ่ย โอเค ก็คือในช่วง 1-3 เดือนนี้ดูจากเด็กที่ 1 นะคะ คุณน่าจะมีเรื่องอะไรที่คุณยังหนักใจไม่สบายใจหรือว่ายังคงคิดถึงอยู่นั่นเองนะคะ คิดถึงอะไรบางอย่างที่เคยทำร้ายความรู้สึกของคุณนะคะ ที่คุณเคยเสียใจเสียความรู้สึกไปนะคะ คุณยังรู้สึก แย่ๆอยู่นะคะ หมายถึงในความรู้สึกของคุณนะคะ Judgment คุณอาจจะยัง รู้สึกมีความหวังหรืออยากได้รับโอกาสอะไรก็ตามที่ เป็น ความรู้สึกที่คุณเคยเสียไป ความรู้สึกที่คุณยังไม่ได้ปล่อยอะค่ะ คุณยังอยากได้รับโอกาสนั้น ยังอยากจะให้โอกาสนั้น คุณยังมีความหวังอยู่นะคะ คุณยังหวังว่าโชคชะตายังจะ ให้โอกาสคุณ คุณคิดอย่างนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณในช่วง 1-3 เดือนนะ เด็กที่ 1 ขอดูแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Knight ถือไม้ The Fool คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ อาจจะเดินทางเพราะว่าไปติดต่องานหรือ ไปเรียนนะ บางท่านนะ หรือในบางท่านก็ไปท่องเที่ยวด้วยเลยนะคะ เป็น The Fool 8 ดาบ อย่างที่บอกคือคุณต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่คุณยังอึดอัดใจนะคะ อึดอัดใจหรือว่าคุณรู้สึกอึดอัด เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณยังไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองอะค่ะ นะ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีด้วยนะคะ คุณอาจจะมี อารมณ์แบบหัวร้อน คุณจะพยายามแก้ไขปัญหานะคะ หรือสถานการณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ สภาวะที่คุณเป็นอยู่ ความอึดอัด ความรู้สึก เสียใจ เสียความรู้สึกอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณยังถือไว้อยู่น่ะ คุณพยายามที่จะ จัดการมันให้ดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็น คุณอาจจะอยากแก้ไขปัญหากับใครสักคนหนึ่งที่คุณมีปัญหากับเขาก็ได้นะคะ 2 ดาบ นะ Wheel of Fortune ถ้าคุณเคยจบเคยพังเคยทะเลาะเคยมีปัญหากันกับ คนคนนั้นนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอ่ะ มัน Wheel of Fortune คุณจะได้วนเวียนกลับไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะโชคชะตา นะ คุณจะได้เริ่มต้นพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูค่ะว่า เขานะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาจะทำยังไงกับคุณคะ การ take action ของเขา King ดาบค่ะ Knight ถือถ้วยนะคะ The Emperor คือ จริงๆเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณแหละ ยังชอบคุณอยู่นะคะ แต่ด้วยความที่อีโก้นะคะ ทั้ง King ถือดาบแล้วก็ Emperor ขึ้นมานะคะ ค่อนข้างที่จะ อีโก้เยอะมากคนคนนี้นะ เขาจะพยายามนิ่งเฉยกับคุณ เขาจะไม่ take action ทั้งๆที่เขาก็ยัง ชอบคุณอยู่ ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่อะค่ะ ขอดู Knight ถือถ้วยหน่อยนะ เขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูกต้องแล้วด้วยนะเนี่ย หรือว่าเขาต้องการความถูกต้องอะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่งนะคะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนคนนี้ เขารู้สึกยังอยากมีคุณนะคะ คุณก็คือความสุขของเขาถึงแม้ว่า เขายังจะมีตัวเลือกมากมาย หรือคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ตามนะคะ เขามองว่าคุณอาจจะ ถอดใจกับเขาแล้วก็ได้นะคะ เขาก็เลยไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของเขาเลยค่ะ นิ่งๆเฉยๆนะคะ ทั้งๆที่รู้สึกดีแต่เขามองว่า เราอาจจะช้อยเยอะหรือเราถอดใจจากเขาไปแล้วก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนะ ทีนี้ แต่ละกองมันจะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่หน้าไพ่ที่เปิดมานะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับชาวเด็กที่1นะคะ ขอดู แนวโน้มของคุณกับเขาอะค่ะ ภายใน 1-3 เดือนนี้ค่ะ The Hermit นะ Strength ค่ะ The Moon The Moon โอเค ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ยังไม่มีความชัดเจนระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็ขอดู Strength หน่อย ถ้า จะมีการเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันต้องใช้ความพยายาม ที่สูงมากนะ หรือแบบค่อนข้างเหนื่อยอะเพราะว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยนะคะ ไม่ทำอะไร ได้แต่ส่อง นะคะ ก็ต้องอาจจะต้องใช้ความพยายามของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากๆนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ ที่จะมีโอกาสได้กลับมาคุยกลับมาคืนดีกันอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่ากันนะคะ หรือว่าคนที่มีการทะเลาะกัน หรือว่าเคยจบกันไปนะคะ ถ้าคุณไม่เป็นฝ่ายที่จะต้องพยายาม ดูแล้วน่าจะเป็นฝ่ายคุณที่จะต้องพยายามนะคะ ถึงจะมีการได้คุยกันได้เริ่มต้นใหม่กันนะคะ ซึ่ง ดูจากหน้าไพ่แล้วเขาเป็นคนที่อีโก้สูงจริงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยมาก ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่นะคะ เอาละจบไปแล้วนะคะสำหรับเด็กที่1นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับเด็กที่2สีแดงนะคะ เด็กที่2ก็ขอดูสิ่งที่ขอดูคุณในช่วง 1-3 เดือนนี้ก่อน แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวเด็กที่2นะคะ ขอดูตัวคุณค่ะ 10ถ้วย 9ถ้วย โห คุณค่อนข้างโอเคเลยนะ รู้สึกดีมากๆสำหรับชาวเด็กที่2คุณค่อนข้างที่จะมีความสุข อยู่กับตัวเองได้ มีตัวเลือกเยอะ entertain friendly มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย โฟกัสอยู่กับตัวเอง อ้าว 3ดาบขึ้นมาซะงั้น อาจจะเป็นภายนอกค่ะ ภายนอกสิ่งที่คุณเป็น แต่จริงๆลึกๆ คือคุณยังเสียใจยังอกหักอยู่ก็ได้นะคะสำหรับ เด็กที่2คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบเสียอกเสียใจหรือว่าถูกทำร้ายจิตใจมานั่นเองนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ควีนถือไม้ค่ะ The Chariot 7ถ้วยนะคะ 7ถ้วย โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากเลยนะคะ7ถ้วยนะ ตัวเลือกเยอะแยะมากมาย คุณก็ไม่ได้เลือกใครหรอก จะมีคนเข้ามา เหมือนกับ เข้ามาหาคุณอะแบบ พุ่งเป้ามาที่คุณเลยอะนะ แล้วคุณก็มีตัวเลือก คุณก็ยังดูสถานการณ์อยู่ ยังดูอยู่นะคะ คุณก็ไม่ได้เลือกใคร ค่อนข้างมีคู่แข่งด้วยนะคะ ก็คือเข้ามาเยอะหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะ ขอดูหน่อยว่า 3ดาบคุณ ถ้าคุณเสียใจหรือเสียความรู้สึกเนี่ย ใครคะ ใครทำให้คุณเสียใจ 3ดาบ 10เหรียญนะคะ 6ไม้ อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดถึงอะค่ะ แล้วคุณก็คาดหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะไปต่อกันได้ คนที่คุณอยากกลับไปหาเขานั่นแหละนะคะ 2เหรียญนะ ขอดู10เหรียญหน่อย คนคนนี้อาจจะ มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ คนที่ทำร้ายจิตใจคุณอะ โอเค คือเป็น The High Priestess ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคนในความลับของคุณหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะ คุณรู้กันอยู่2คนนะคะ คุณอยากกลับไปหาเขานะคะ คนที่ยุ่งตลอด คนที่ไม่ว่างเลย ไม่เคยว่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ โอเค ทีนี้ นี่ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย สองถ้วยค่ะ เขาก็รักคุณนะคะเนี่ยนะ คิดถึงคุณด้วยนะคะ 6ถ้วยในบางท่านก็เป็นรักเก่ากันนะคะ หรือว่าเป็น รักต่างวัยนะ The Magician เขาก็อยากได้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มันกลับไปเหมือนกัน เขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้คืนมาเหมือนกันนะคะ เขาอยากคืนดีกับคุณ อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ ความรู้สึกของเขานะตอนนี้ เขาพยายามจัดการปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นให้มันลงตัวที่สุดอะค่ะ เพื่อที่จะได้กลับมาคืนดีกับคุณอะ ทีนี้ขอดูว่า เขาจะ take action อะไรบ้างคะ เขาคนนั้น 9เหรียญค่ะ The Hierophant 1ถ้วย เขาจะทำอะไร ไพ่ใต้สำรับเป็น The Moon นะ นกมองว่าจากหน้าไพ่เนี่ย เขาอาจจะทำอะไรไม่ได้ เขาก็ได้แต่ คิดถึงคุณนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีเรื่องของ ความถูกต้องเรื่องของศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ The Moon มันไม่สามารถชัดเจนได้ต่อให้เขาจะรู้สึกดีแล้วก็จริงใจกับคุณแค่ไหนนะคะ หรือรักคุณแค่ไหนนะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะ ขอดู9เหรียญค่ะ ใช่ เขาเลือกที่จะนิ่งเฉยนะคะ หรือว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรไม่ได้นะคะ เป็น1ดาบ มีเรื่องของความถูกต้องและศีลธรรมเข้ามานะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแล้วกันเนาะ เป็นเรื่องความรักหมดเลยนะ ทั้งสองเด็ค ความรักความสัมพันธ์หมดเลย ขอดูแนวโน้มค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ 8ไม้ เด็กถือเหรียญ ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณกับเขายังจะได้ติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ แต่ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะ มากๆเลย เพราะแล้วก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้เป็น The Moon นะ หรือค่อนข้างที่จะ ให้คุณอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่แบบ เครียด รู้สึกแบบ คิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีการพูดคุยกันก็ คุณก็ไม่ค่อยที่จะได้สบายใจสักเท่าไหร่นะคะ สภาวะอารมณ์คือมันคลุมเครือค่ะ ทางความรู้สึกของคุณก็ตามนะ คุณจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจคิดมากวิตกกังวลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ถ้าคุณยังมีเกณฑ์ได้พูดได้คุยกันนะคะ คือเป็นอะไรที่เปราะบางมากๆนะคะ เด็กถือเหรียญ ไม่ว่าจะในเรื่องของคำพูด สถานะอะไรก็ตามนะคะ ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆนะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มของ deck ที่2นะ เรามาดูกันต่อ deck ที่3ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นกไม่ตัดต่อนะคะ นก ต่อเนื่องเลยเนาะ deck ที่3ค่ะ มาดูกันหน่อยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วง 1-3 เดือน คืออะไร แต่เรามาดูตัวคุณก่อน พลังงานคุณใน 1-3 เดือนนี้นะคะ คุณเข้ามาดูคลิปเมื่อไหร่ก็นับไปเลยนะคะ 1-3 เดือนที่คุณดูนะ พลังงานของคุณ คุณจะรู้สึกยังไงในช่วง 1-3 เดือนนี้ค่ะ เด็กถือไม้นะคะ ไนท์ถือเหรียญค่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายในตัวเองนะคะ ในช่วง 1-3 เดือนนี้นะ สำหรับชาวเด็กที่3 มีเป้าหมาย มีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ หรือคุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ไกลจากคุณ แล้วก็คุณรอคอยเขาอะค่ะ มีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสาร นะคะ กับเขาด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวเด็กที่3คืออะไรคะ5ถ้วยนะคะ 6ดาบ The Star คุณอาจจะได้รับนะคะ ได้รับข่าวสารจากเขา ใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณได้รับข่าวสารจากเขา อาจจะผ่านเพื่อน ผ่านโซเชียล หรืออะไรก็ตามนะ ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ ทำให้คุณอยากหนีไปไกลๆ แล้วก็ ทำให้คุณต้องกลับไปเยียวยาตัวเองอะค่ะ The Star ขึ้นมานะคะ คุณยังคงคิดถึงเขา คุณยังคงเสียใจนะคะ คนที่อาจจะเคยหันหลังให้กับคุณไปแล้วนะคะ คนที่มีเสน่ห์มากๆ คนที่มีความโดดเด่นนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์แบบอยากจะกลับไปคืนดีกับเขาก็ได้นะคะ ดาบนะคะ อยากพูดอยากคุย อยากเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงคะ ขอดูตัวเขาหน่อยละกัน The World นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนทางไกลนะคะ 9ถ้วย 5เหรียญเขาเป็นยังไง เขาก็ค่อนข้างโลกส่วนตัวนะคะ สูงอยู่กับตัวเอง โฟกัสอยู่กับตัวเอง มีตัวเลือก มี choice แต่เขารู้สึก เขาเหนื่อย เขาท้ออะไรในความรู้สึกเขาบางอย่างนะคะ ขอดู5เหรียญค่ะ เขายังอยาก จะตามใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อาจจะเป็นคุณนะ เด็กที่3 5เหรียญเขาอาจจะยังอยากจะตามคุณ อยากจะติดต่อคุณนะคะ เหมือนเขาอยากจะตามตื้อคุณอะนะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณหน่อยค่ะ 10เหรียญค่ะ 4ไม้ เขาคิดถึงคุณจริงๆนะ 4ถ้วยเขาอยากพบอยากคุยอยากกลับมาคืนดีกับคุณ เพียงแต่ว่า 7ดาบ คุณกับเขาอาจจะ ต้องแอบคุยกันหรือว่ามันเป็น ขอดู7ดาบคืออะไรคะ ใช่ คือเขาเป็นคนที่แบบว่า รู้สึกอีกอย่างแล้วก็แสดงออกอีกอย่างหนึ่ง นะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณอยากคืนดีกับคุณนะคะ เขามีความสุขที่มีคุณแต่การแสดงออกของเขาอาจจะตรงกันข้ามกับความรู้สึกของเขานะคะ แต่ Wheel of Fortune ขึ้นมาอย่างเงี้ยยังไงก็ยังคงต้องเจอกันนะคะ ขอดูนะคะ ขอดูหน่อยว่า เขาจะ take action อะไรกับ เด็กที่3 ชาวเด็กที่3 เขาจะ take action อะไรกับคุณบ้างคะ เขาคนนั้น7เหรียญค่ะ 7ไม้ค่ะ เขาคิดเรื่องของคุณจริงนะ เขาอยากพยายามกับคุณอีกครั้งนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายหันหลังให้กับเขา หรือเขาหันหลังให้กับคุณนะแต่ตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ย เขามีเกณฑ์ที่จะ พยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะใช้ความพยายามทั้งหมดของเขาอะค่ะ ที่มีพยายามกับคุณถึงแม้คุณจะหันหลังให้กับเขาไปแล้วนะ คุณอาจจะแบบโฟกัสกับตัวเองเริ่มต้นใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขา ก็จะพยายามกับคุณนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ เด็กที่3 2ดาบค่ะ 7ถ้วยค่ะ ขออภัยนะคะ ถ้าเสียง สับไพ่ดังไปหน่อย ก็ จะมีการ ระหว่างคุณและเขานะคะ เหมือนในบางท่านมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ ปิดกั้นกัน นะ คุณหรือเขาก็ตามนะ 7ถ้วย ต่างคนต่างอาจจะมีตัวเลือกหรือมีคนเข้าหาเยอะนะคะ ทีนี้ ยังมีใครสักคนหนึ่งที่ยังแบบว่า ยังมีอีกฝ่ายหนึ่งในใจอยู่เสมอนะคะ เป็น The Empress นะ แต่มองแล้วนะคะ มองแล้วตัวคุณนะ ชาวเด็กที่3คุณอาจจะปิดกั้นเขาไปแล้วก็ได้ คือแบบคุณไม่ได้เปิดใจให้กับเขา คุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วก็ได้นะคะ เพราะคุณมีตัวเลือกใหม่ๆ เข้ามา มีคนใหม่ๆ เข้ามาจีบมาชอบพอคุณแล้วด้วยนะ แล้วคุณอะ The Empress คือ คุณยังอยู่ในใจเขาก็จริง แต่คุณอะ รักตัวเองแล้วนะคะสำหรับชาวเด็กที่3คุณรักตัวเองแล้ว คุณเห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว คุณอาจจะปิดใจกับเขาแล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ ขอดู2ดาบหน่อย ปิดใจกับเขาเลยไหม ใช่คุณปิดใจกับเขาคนเก่าๆ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้คุณกับเขานะ คุณจะปิดใจกับเขา คุณยังไม่ให้โอกาสเขา หรือคุณอาจจะ รู้สึก ลังเลว่า เอ๊ะ จะคุยกับคนใหม่ไหม หรือจะกลับไปคุยกับเขานะคะ เพราะเป็น2ดาบขึ้นมานะ คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาพูดมาคุยมาชอบพอแล้วแหละ นะ แต่คุณอาจจะอยู่ในระหว่างของการตัดสินใจก็ได้ว่า จะไปคบกับคนใหม่หรือกลับไปคบกับเขาดีนะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของ ชาวเด็กที่3นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะที่ เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ นะ ยังไงก็ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่นกให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ แอดเข้ามาปรึกษากันดูก่อนก็ได้นะคะ ติดต่อสอบถามดูก่อนก็ได้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกการติดตามเลยนกไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ